กระทรวงการคลังเตือนภัยมิจฉาชีพแอบอ้างโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ หลอกลวงประชาชนให้เข้าไป ลงทะเบียนในเว็บไซต์ของมิจฉาชีพและหลอกลวงดูดข้อมูลดูดเงินในโทรศัพท์นะครับซึ่งมิจฉาชีพนี้ก็จะแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงการคลังหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐนะครับและก็จะส่งข้อความส่งไลน์ส่งเฟซหรือว่าโทรศัพท์ไปหลอกลวงประชาชนว่าท่านผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่แล้วขอให้ท่านทำการกรอกข้อมูลหรือว่าดำเนินการทางธุรกรรมลงทะเบียนใดๆเพื่อ ยืนยันตัวตนและใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ก็มีประชาชนหลายท่านหลงเชื่อนะครับแล้วก็ เข้าไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์หลอกลวงของมิจฉาชีพและก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับเพราะว่าเขาจะหลอกให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวและนำข้อมูลส่วนตัวต่างๆของท่าน ไปดำเนินการแฮ็กข้อมูลไปดูดข้อมูลส่วนตัวของท่านรวมถึงเชื่อมโยงหลอกลวงให้ท่านไปติดตั้งแอปพลิเคชันเถื่อนและก็จะลักลอบเข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของท่านหากในมือถือของท่านมีแอปธนาคารของท่านอยู่ท่านก็จะโดนเข้ามาในระบบธนาคารของท่านและโอนเงินออกจากบัญชีของท่านไปยังบัญชีของมิจฉาชีพนะครับก็ดูดเงินในบัญชีของท่านที่ผูกกับโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นนะครับทางกระทรวงการคลังก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับทางกระทรวงการคลังหรือว่าทางภาครัฐจะไม่มีการโทรศัพท์ไป แจ้งหรือว่าส่งไลน์ส่งเฟซส่งข้อความไปแจ้งว่าท่านผ่าน เกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่แล้วนะครับเพราะว่าณตอนนี้ยังไม่มีการประกาศผลนะครับกระทรวงการคลังเลื่อนการประกาศผลออกไปก่อนเพราะว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียนส่วนจะประกาศเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งและการประกาศผลหากเมื่อประกาศผลแล้วเนี่ย ผู้ลงทะเบียนต้องเข้าไปตรวจสอบการประกาศผลได้ทางเว็บไซต์ที่กระทรวงการคลังกำหนดก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเข้าไป รับ ตรวจสอบการประกาศผลได้ด้วยตัวเองที่สำนักงานเขตในกรุงเทพที่ว่าการอำเภอธนาคารกรุงไทยธนาคารธกสธนาคารออมสินหรือว่าศาลาว่าการเมืองพัทยานะถ้าไปด้วยตัวเองหรือว่าจะโทรศัพท์ไปที่เบอร์ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะครับอันนี้เป็นช่องทางในการประกาศผลซึ่งณตอนนี้ยังไม่ประกาศผลนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่มีการไปส่งข้อความไปส่งไลน์ส่งเฟซหรือว่าโทรศัพท์ไปบอกว่าท่านผ่านเกณฑ์แล้วเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นท่านอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดมิฉะนั้นจะถูกดูดข้อมูลและดูดเงินในบัญชีของท่านนะครับก็จะได้รับความเดือดร้อนยังไงสามารถติดตามข่าวได้หลักๆเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทางเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าถ้าจะสะดวกก็ไปที่ธกสออมสินกรุงไทย ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพหรือว่าศาลาว่าการเมืองพัทยารวมถึงสำนักงานคลังจังหวัดก็ไปตรวจสอบด้วยตัวเองได้แต่ณตอนนี้ยังไม่ประกาศผลนะครับเดี๋ยวรอกระทรวงการคลังแจ้งอีกครั้งหนึ่งยังไงติดตามข่าวจากสำนักข่าวที่เชื่อถือได้หรือว่าหน่วยงานของภาครัฐเป็นหลักนะครับจะได้ไม่ถูกหลอกลวงครับ